ไปที่ Microsoft Word คลิกวางตำแหน่งของข้อความ ไปที่แทรก เลือกรูปภาพ เลือกจากแฟ้ม ไปที่ไฟล์หรือโฟลเดอร์ของรูปภาพ เลือกรูปภาพแล้วคลิกแทรก ปรับขนาดของภาพให้พอดีกับกระดาษ แล้วคลิกเลือกข้างหลังข้อความ เลือกการชะล้าง เป็นการเสร็จการใส่รูปภาพเป็นพื้นหลังค่ะ